ASUNGHA-Review คำถามประกันสังคม ส่งประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม ลาออกก่อนเกษียณ ห้าสิบห้า ยื่นขอรับบำนาญได้ใช่ไหมครับ คลิปนี้เรามาหาคำตอบกันฝากกดไลค์กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เพราะว่าบางคนกลัวว่านะครับลาออกก่อนเกษียณแล้วไม่ได้ส่งประกันสังคมต่อเงินจะหายจริงไม่หายเดี๋ยวเราไปดูกัน อ่านี่คือคำถามที่ถามมานะครับ ก่อนอื่นต้องขอทวนก่อนนะครับว่า หนึ่ง การขอรับบำนาญชราภาพต้องเข้าสามหลักเกณฑ์สามหลักเกณฑ์ต้องเข้านะไม่ใช่ได้เข้าหลักเกณฑ์ใดหลักเกณฑ์หนึ่งนะครับหลักเกณฑ์แรกหนึ่งนะครับข้อที่หนึ่งต้องส่งประกันสังคมมากกว่านะครับหรือเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนขึ้นไปนะครับก็คือถ้าคุณส่งมาหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนคุณก็ได้มีสิทธิ์ได้บำนาญส่งมามากกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนก็มีสิทธิ์ได้บำนาญส่งน้อยกว่านั้นได้เป็นบำเหน็จนะครับข้อสองนะครับต้องสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนคำว่าสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนคือไม่ได้ส่งประกันสังคมทั้งมาตราสามสิบสามและมาตราสามสิบเก้านะครับมาตราสามสิบเก้าเนี่ยมันเป็นผู้ประกันตนส่งตัวเองนะครับก็ไม่สามารถที่จะยื่นขอรับบำนาญได้ถ้าคุณยังส่งอยู่สามนะครับต้องอายุครบห้าสิบห้าปีบริบูรณ์สามข้อนี้นะครับถ้าคุณเข้าเงื่อนไขคุณก็สามารถที่จะยื่นขอรับบำนาญชราภาพได้เลยนะครับแต่คราวนี้เนื่องจากเกษียณก่อนแสดงว่ายังอายุไม่ครบห้าสิบห้าปีก็ต้องรอนะครับแม้จะออกจากงานแล้วก็ยังไม่สามารถที่จะยื่นขอรับนะครับบำนาญได้เลยก็ต้องรอจนอายุห้าสิบห้าปีแล้วขอรับบำนาญถามว่าถ้าไม่อยากให้นะครับบำนาญน้อยลงเพราะว่าอายุก่อนเกษียณนะครับแต่คงอายุเยอะแล้วล่ะนะครับคงคงประมาณห้าสิบนะครับเดาๆเอาน่าจะประมาณเกือบห้าสิบแล้วนะครับถ้าไม่อยากให้บำนาญน้อยลงในช่วงหกสิบเดือนสุดท้ายไม่ควรเข้ามาตราสามสิบเก้านะครับนะเพื่อไม่ให้บำนาญคุณถูกเฉลี่ยน้อยลงเพราะมาตราสามสิบเก้าใช้ฐานเงินสมทบ สี่พันแปดร้อย บาทนะครับฐานเงินสมทบ สี่พันแปดร้อย บาทนะครับมันทำให้มีผลในเรื่องของบำนาญนะเพราะประกันสังคมเนี่ยเขายึดจากฐานเงินเดือนสูงสุดไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทและจะมีการปรับฐานในปีหน้านะครับจาก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเป็น หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนั่นเองทำให้มีโอกาสได้บำนาญที่เยอะขึ้นใน อนาคต นะครับ เพราะนั้นถ้าไม่อยากให้บำนาญน้อย โฟกัสเรื่องบำนาญ ไม่ควรส่งมาตราสามสิบเก้านอกจากคุณมองว่า รู้แล้วล่ะมาตราสามสิบเก้าเป็นยังไงนะครับและอยากใช้สิทธิประโยชน์นะครับอันนั้น ก็สามารถทำได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แต่จะยื่นขอบำนาญก็ต้องออกจากมาตราสามสิบเก้าด้วยนะถ้าเกิดคุณไปเข้านะครับและถ้าเกิดได้บำนาญน้อยนะก็ผมเตือนแล้วนะว่าถ้าไปเข้าในช่วงหกสิบเดือนสุดท้ายมันมีผลต่อบำนาญแน่นอนนะครับอาจจะมีผลกระทบซึ่งอาจจะเยอะเลยทีเดียวนะครับก็ถ้าเกิดคุณตัดสินใจเข้าแสดงว่าเรามองสิทธิประโยชน์อื่นๆมากกว่าเรื่องเงินบำนาญอันก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่พิจารณานะไม่สามารถที่จะ เอ่อเรียกว่าไม่สามารถที่จะบอกว่าคุณต้องไปอย่างนี้ไม่ไม่ผมอธิบายให้ฟังนะครับในภาพรวมนะ อ่ะฝากกันไว้นะครับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับประกันสังคมสามารถถามกันเข้ามาได้ตลอดเวลานะครับฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ หนึ่ง เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ สอง มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับสาม พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตราหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย มาอีกแล้วนะครับหลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมายไม่ว่าจะเป็นหนึ่งการแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับโดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเลียนแบบได้เนียนมากสองนะครับหลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับโดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะนะครับรับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะเยอะมากนะครับสามมีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจมีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับแรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับเพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับแต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือสี่นะครับมีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับและหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับสอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริงแล้วก็สามศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุนไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ สแกน คิว อาร์ Code อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับ เมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับ สแกนผ่าน Mobile Banking นะครับ และอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับ ก่อนกดโอนเงินนะครับ แล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะ มิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับ มาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับ ตัวอย่างเช่น คิว อาร์ Code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับ ให้ระมัดระวังนะครับ ให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับ อย่าสแกนเด็ดขาดนะ เพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับ ดูดเงินเรานะครับ หรือเอาเงินเราไป บัญชีม้าซิมม้านะครับ เปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ โทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะนะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก สาม ปี หรือปรับ สามแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก สองถึงห้า ปี หรือปรับนะครับ สองแสน ถึง ห้าแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ครอบคลุมบัญชีม้า ซิมม้า บัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วย เพราะนั้นระมัดระวังนะ อย่าตกเป็นเหยื่อนะครับ ของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้ เขาจะเอาบัญชีเรานะครับ ไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน คิว อาร์ Code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับ หากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้ และให้คุณสแกน คิว อาร์ Code นะครับ เพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับ มิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่ เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับ เพื่อรับเงินไม่มีนะ ใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับ หรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะ และจะได้รู้ความเป็นจริง เพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ